แก้ปัญหาจากจุดรากลึกเลยนะก็คือต้นกำเนิดของตัวเชื้อราแล้วก็ตะไคร่น้ำนะครับ113 Micro Q เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบเหมือนกันที่จะขจัดเชื้อราแล้วก็ตะไคร่น้ำเนี่ยได้ถึงรากลึกเหมือนที่ผมเคยบอกนะครับ ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหมครับก็คือมีส่วนของตัวเชื้อราแล้วก็ตะไคร่น้ำนะครับขึ้นที่ผนังบ้านนะครับผนังห้องน้ำ นะทำให้บ้านเราเก่าประมาณ 10-20 ปี วิธีการแก้ไขปัญหานะครับตัว TOA ตัวนี้นะครับของตัว 113 Micro Q จะเป็นตัวแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าครับ จุดเด่นของตัว TOA 113 Micro Q ตัวนี้ครับ มันจะขจัดไปจนถึงรากและต้นตอของตัวเชื้อราและก็ตะไคร่น้ำที่ขึ้นอยู่ตรงผนังบ้านนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวห้องน้ำการแก้ปัญหานะครับต้องแก้ปัญหาจากจุดรากลึกเลยนะก็คือต้นกำเนิดของตัวเชื้อราแล้วก็ตะไคร่น้ำนะครับคนทั่วไปที่ไม่ใช่ช่างเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ตัวนี้นะครับป้องกันเชื้อราและก็ตะไคร่น้ำเนี่ยมากได้ถึงสูงสุดในประมาณ4เท่าตัวนะครับการใช้งานนะครับใช้ได้กับทั้งตัวผนังปูนซีเมนต์นะครับอิฐมอญหินทรายร้างนะครับพวกนี้ที่จะมีโอกาสพวกเชื้อราแล้วก็ตะไคร่น้ำเยอะ กำแพงและก็ผนังนะครับที่มีสีขาวสีเทาอ่อนพวกนี้ครับจะทำให้เห็นตัวเชื้อราแล้วก็ตะไคร่น้ำเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะชัดนะครับ113 Micro Q เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบเหมือนกันที่จะขจัดเชื้อราแล้วก็ตะไคร่น้ำเนี่ยได้ถึงรากลึกเหมือนที่ผมเคยบอกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการใช้งานกันบ้างว่าตัว113 Micro Q เนี่ยวิธีการใช้งานเนี่ยง่ายแค่ไหน ลูกค้าลองเตรียมพื้นที่ไว้ก่อนนะครับพื้นที่ที่เราจะทำความสะอาดเบื้องต้นให้ลูกค้านะครับทำความสะอาดในส่วนของตัวเชื้อราแล้วก็ตะไคร่น้ำเบื้องต้นโดยการขัดแล้วก็ทำความสะอาดหลังจากนั้นนะครับรอให้ตัวพื้นผิวที่ทำความสะอาดเนี่ยแห้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลงตัวน้ำยา113 Micro Q นะครับทาไปก่อนนะครับทิ้งระยะไว้สักพักหนึ่งรอจนแห้งนะครับหลังจากนั้นลูกค้าจะลงในส่วนของตัวมอยเจอร์การ์ดหรือว่าทาสีทับเนี่ยได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับพื้นที่ในการใช้งานของตัว113 Micro Q ตัวถังใหญ่เนี่ยครับจะเป็นถัง 5 ลิตรนะครับแล้วก็จะเป็นตัวถังไซส์คอร์ส1ลิตร 1 ลิตรนะครับสามารถทาได้อยู่ที่ประมาณ 8-10 ตารางเมตรต่อเที่ยวนะครับดังนั้นการใช้งานเนี่ยให้ลูกค้าประเมินก่อนว่าพื้นผิวที่จะลงตัว113 Micro Q เนี่ยมีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่เช่นถ้าลูกค้ามีพื้นที่อยู่ที่ประมาณที่จะทำความสะอาดผนังครับอยู่ที่ประมาณ 8 เมตรคูณ 10 เมตรเท่ากับพื้นที่นั้นอยู่ที่ประมาณ 80 ตารางเมตรนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะทำความสะอาดห้องกับพื้นเนี่ยต้องมาคำนวณอีกทีว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยประมาณไหนถ้าเยอะนะครับก็จะต้องอัปเกรดจากตัวไซส์คอร์ส1ลิตรเป็นตัว 5 ลิตรถังใหญ่ตัวนี้นะครับของตัว113 Micro Q ถ้าไม่อยากให้เชื้อราแล้วก็ตะไคร่น้ำนะครับกลับมากวนใจทำให้เกิดปัญหาสีร่อน บ้านเก่านะครับสีลอกใช้113 Micro Q ครับตัวนี้คือคำตอบของลูกค้าแน่นอนใครสนใจนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกดติดตามกดถูกใจนะครับหรือกดคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับสินค้ามีให้กดสั่งซื้อในตะกร้าครับขอบคุณครับ สำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ในพื้นที่พระราม 2 จอมทองนะครับ สามารถมาซื้อที่หน้าร้านได้เลยนะครับ เพียงแค่กดค้นหาบริษัท HOMETOOLCenter นะครับ ตรงมาตาม map ได้เลย กับกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สะดวกที่จะมาซื้อหน้าร้านทางหน้าร้านนะครับมีช็อปออนไลน์นะครับ กดสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ TikTok Facebook แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว Shopee Lazada ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านด้วยนะครับ